อย่าลืมกด subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับทุกคน
สวัสดีครับ พบกับผมเกม
สวัสดีครับผมผมนิวจากเคปเน็ตเวิร์กครับ
จาก เคป Network นะครับ ในวิดีโอนี้นะครับ เราก็จะมารีวิวนะครับ จะมา unbox แกะกล่องตัว ยู เอส Switch นะครับ รุ่นใหม่นะครับผมของ
นั่นก็
Ubiquiti นะฮะ
นั่นก็คือรุ่น ยู เอส Switch Lite แปด PoE นี่เองครับ เห็นว่า
กับ ยู เอส Switch สิบหก Lite PoE ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหญ่หน่อยนะครับ อันนี้จะเป็น สิบหก พอร์ตนะครับ
ส่วนนี้จะเป็น
ส่วน
แปด พอร์ตครับ
อ่ะของน้องนิวจะเป็นสิบอ่าแปดพอร์ตนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ แปด พอร์ตก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวให้น้องนิวเปิดกล่องดูว่าในกล่องนะครับ มันมีอุปกรณ์อะไรมาบ้างนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเริ่มจากตัว แปด พอร์ตของน้องนิวก่อนนะครับ
ครับผมสำหรับ
ไป
ยู เอส ดับเบิลยู อ่า Lite แปด PoE ตัวนี้นะครับ เห็นคาดว่าจะมาแทนที่ ยู เอส แปดหกศูนย์ ดับเบิลยู นะครับ
ยู เอส ขีดแปดขีดหกศูนย์ ดับเบิลยู นะครับ คาดว่าน่าจะเลิกผลิตในเร็วๆนี้นะครับ ก็เลยตัวนี้ก็อาจจะเป็นตัวที่มาแทนนะครับผมอ่ะ
ครับเดี๋ยวเราจะมาแกะดูภายในกล่องเลยดีกว่าครับ
ต่อครับ
ว่าหน้าตาตัวอุปกรณ์นั้นเป็นยังไงบ้างครับ ครับ ตัวอุปกรณ์ก็จะเล็กกระทัดรัดนะครับ ก็จะมีหมด แปด พอร์ตนะครับ ก็พอร์ตที่หนึ่งถึงพอร์ตที่สี่นะครับ สามารถจ่ายไฟ PoE ได้นะครับ ส่วนพอร์ตที่ห้าถึงพอร์ตที่แปดนะครับ สามารถใช้ใช้เชื่อมต่อปกตินะครับ ไม่สามารถจ่ายไฟ PoE ได้นะครับ
มันมี แปด พอร์ต แต่ว่ามันสามารถจ่ายไฟได้แค่ สี่ พอร์ตเท่านั้นนะครับ
สี่พอร์ตครับ ครับ นอกจากนี้นะครับ ในกล่องก็ยังมี อ่า เป็น power supply นะครับ ที่ใช้กับตัวอุปกรณ์นะครับ
มันจะมาเป็นในรูปแบบของของหัวอะแดปเตอร์แบบไหนครับผม
ก็ต้องแกะดูก่อนนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับ
ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
อ่ะ
เสียบได้กับปลั๊กทั่วไปเลยนะครับ ไม่ต้องซื้อปลั๊กแปลงนะครับ หัวก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
หัวเสียบจะเป็นจะเป็นหัวกลมนะฮะ
ใช่ครับผม ครับ power supply หรือที่เรียกกันว่า adapter นะครับ ก็จะมาพร้อมกับแรงดันไฟนะครับ ห้าสิบสี่ โวลต์ หนึ่งจุดหนึ่ง แอมป์ หรือ ห้าสิบเก้าจุดสี่ วัตต์นั่นเองครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ในกล่องก็ยังมี อ่า ตัวยึดนะครับ สำหรับยึดติดกับผนังนะครับ จะยึดกับด้านนี้นะครับ ใต้ท้องของตัวอุปกรณ์นะครับ ยึดเข้ากับผนังนะครับ แล้วก็
มีตัวยึดมาให้ใช่ไหมครับไหนดูตัวยึดในกล่องครับว่ามันเป็นหน้าตาแบบไหนเอาออกมาให้เขาดูหน่อยครับ
ครับผม นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มีน็อตมาให้นะครับ แล้วก็ถ้าไม่เข้าใจนะครับ ก็จะมีคู่มือมานะครับ
จะเป็นคู่มือฉบับน้อยนะครับ หรือว่า guideline ให้นั่นเองนะครับในกล่อง
ครับ และทั้งหมดนี้นะครับ ก็คือ ยู เอส Lite แปด PoE นะครับ นี่ก็คืออุปกรณ์ภายในกล่องที่เห็นกันนะครับ
อ่าอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ โอเค ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูรุ่นกลางๆกันบ้างนะครับ ก็คือเป็น ยู เอส Lite สิบหก PoE นะครับผมตัวนี้นะ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันดูนะครับว่ามันมีอะไรมาในกล่องบ้างนะครับ โอเค โอเคนะครับ เปิดกล่องออกมา ตัวอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้จะเป็น สิบหก พอร์ตนะครับ ห่อหุ้มด้วยโฟมกันกระแทกทั้งสองข้างนะครับ นะ ดูแน่นหนานะครับ แล้วก็แข็งแรงนะครับผม โอเค โอเคครับผม ตัวนี้นะครับ จะเป็นสวิตช์ PoE สิบหก พอร์ตนะครับ ซึ่งตัวเนี่ยจะไม่ใหญ่มากนะครับผม นะ ด้านหน้านะครับ ก็จะมีสถานะบอกนะครับผมว่า ไฟสีอะไรนะครับ เป็นสถานะของอะไรนะ แล้วก็พอร์ตที่ หนึ่ง ถึงพอร์ตที่ แปด นะครับ มันจะสามารถจ่ายไฟได้นะครับ แค่ แปด พอร์ตเท่านั้นนะครับ จะจ่ายไฟเนี่ยเป็น สี่สิบแปด โวลต์ออกมาเช่นเดียวกันนะครับ ในกล่อง อ่ะ โอเค มันจะมี ตัวนี้นะครับ จะไม่ได้เป็นอะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์เนี่ย มันจะ built-in อยู่ใน อยู่ในตัวนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีสายเป็นสาย เอ ซี มาให้นะครับ แบบนี้ มันจะ มันจะไม่เหมือนของน้องนิวแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ แล้วมันก็จะมี อ่า ขานะครับ สำหรับยึดติดกับผนังนะครับ ตัวนี้นะครับ ทั้งตัว ยู เอส แปด Lite กับ สิบหก Lite ตัวนี้นะครับ
ขนาดเท่ากันเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ขายึดนะครับ ขายึดด้านหลังเนี่ย มันจะขนาดเท่ากันนะครับ มันจะไม่สามารถยึด rack ได้นะ มันจะยึดได้แค่ผนังเท่านั้นนะครับผม นะ อันนี้จะเป็นขายึด
เพเพดานได้ไหมครับ
rack ยึดเพดานก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่จะไม่มีใครทำนะ อย่าไปหาทำนะครับ มันยึด มันยึดได้นะครับ
ดูยี่เพดานนะ
มันยึดได้นะครับ แต่อย่าหาทำเลยดีกว่านะครับผม อ่ะ แล้วก็จะมีชุดน็อต ถุงน็อตมาให้ น็อตตัวน้อยนะครับ ถ้าใครคิดว่าไปเจาะแล้วมันจะยึดไม่อยู่เนี่ย ก็ต้องไปหาน็อตกับพุกใหม่นะครับ มายึดนะ เพื่อความแข็งแรงนะครับ มันจะเท่ากันไหมเอ่ย
ก็
เท่ากันนะครับผม แต่ว่าตัว อ่ะ ยูเอสหกตัวเนี้ย
ตัวอุปกรณ์
นะครับ สำหรับไอชุดน็อตเนี่ย ถ้าเอาไปยึดกับไอตัวเนี่ยแปด Lite ตัวเนี้ยนะครับ มันยึดได้นะครับ เพราะว่ามันไม่หนัก แต่ว่าตรงเนี้ยค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับ ถ้าไปยึด ถ้าใช้น็อตมาที่มาในถุงเนี่ย ผม ผมคาดว่าโอกาสที่มันน่าจะหล่นลงพื้นเนี่ย
สูงค่อนข้างสูง
ผมว่ามันมันมีโอกาสเยอะนะครับ เพราะว่าน็อตมันตัวนิดเดียวนะครับ ลองไปดูนะ
เป็นเป็นไปได้ลองซื้อน็อตมาใหม่ดีกว่าที่ตัวใหญ่กว่านี้
ใช่ครับผมหาน็อตมาใหม่นะฮะ โอเคนะครับ แล้วก็จะมีเหมือนกันนะครับ จะมี guideline แผ่นน้อยให้นะครับ ในกล่องนะครับ ไม่รู้จะประหยัดไปไหนนะครับ เห็นไหมฮะ
เอา
โคตรประหยัดเลยนะ
ประหยัดพื้นที่ไง
อ๋อ โอเคนะครับ หลักๆคร่าวๆนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของสเปคอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังกันคร่าวๆแล้วกันนะครับผมว่าสเปคคร่าวๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากตัวที่เป็น ยู เอส แปด Lite ก่อนนะครับ คร่าวๆเลยนะครับ ตัวเนี้ย power ของมันก็แน่นอนนะครับผมว่า อะแดปเตอร์เนี่ยอย่างที่น้องนิวบอกไปอยู่แล้วนะครับว่ามันคือ ห้าสิบสี่ โวลต์
ใช่ครับ
นะครับ external นะครับ ก็คืออ่าที่มันจ่ายไฟออกมาเนี่ยก็จะเป็น แปดศูนย์สอง เอ เอฟ เอ ที นะครับ ก็คือไฟ สี่สิบแปด โวลต์นั่นเองนะครับ จะจ่ายรวมกันทั้งหมดเนี่ย สี่ พอร์ต รวมกันทั้งหมดเนี่ยก็คือ หกสิบ วัตต์นะครับผม อย่างที่เรารู้ว่ามันมาแทนตัวซีรีส์เดิมนะครับ ที่เป็น ยู เอส แปด หกสิบ วัตต์นะครับ power ตัวนี้มันก็จะไปเท่ากับตัวเก่านะครับผม แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าสาเหตุที่เขาเปลี่ยนเนี่ย มันมาจากอะไรนะครับ ถึงมีตัวนี้ออกมาแทนนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปหาข้อมูลนะครับผม แล้วก็เอาไว้เดี๋ยวพูดในคลิปใหม่ๆ คลิปหน้าแล้วกันนะครับผม อันนี้เราจะไปพูดถึง
เรียกพัฒนาการของ U ยู เอส เปล่าครับ
อ๋ออาจจะใช่ครับผม เพราะว่าตัวนี้มันไม่ใช่ ยู เอส นะครับ ตัวนี้จะเป็น
ยู เอส ดับเบิลยู
ยู เอส ดับเบิลยู นะครับผม ซีรีส์เดิมเนี่ยจะเป็นแค่ ยู เอส เฉยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น USW
มันก็จะเหมือนประมาณแบบ iPhone ไง
อ๋อ อัปเกรด
อัพอัพอัพเกรดขึ้นไปเรื่อยๆ
มีการอัปเกรดนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาดูว่ามันอัปเกรดมาเนี่ย แล้วมันจะดีแค่ไหนนะครับ โอเคนะครับ จะจ่ายไฟได้แค่ สี่ พอร์ตนะครับผมสำหรับตัว ยู เอส Lite แปด PoE นะครับผม แล้วก็ตัว ยู เอส สิบหก นะครับ ตัว Lite สิบหก PoE เนี่ย ตัวนี้นะครับ ตัวใหญ่ตัวนี้นะ มันก็จะจ่ายไฟได้แค่ แปด พอร์ตนะครับผม เหมือนตามตามที่บอกเบื้องต้นนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับ ไฟจะอยู่ที่ หกสิบ วัตต์นะครับ เอ ซี to ดี ซี นะครับผม หกสิบ วัตต์เท่านั้นนะ แปด พอร์ตนะครับผม ส่วนสวิตช์ทั้งสองตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็นสวิตช์ที่ทำได้ใน layer สองนะครับ ยังไม่ถึง layer สาม เหมือนพวก ยู เอส ดับเบิลยู Gen สอง ตัวใหญ่ๆนะครับผม อ่ะโอเคครับผม และทั้งหมดอันนี้นะครับก็คือสวิตช์
ของผมก็จะเป็นสวิตช์ Lite แปด PoE นะครับ
โอเค แล้วของผมจะเป็นสวิตช์ Lite สิบหก PoE นะครับ
ก็มันก็จัดอยู่ในซีรีส์เดียวกันครับ ก็จะต่างกันที่สเปค ต่างกันที่พอร์ต แล้วก็ขนาดนั่นเองครับ
ใช่ครับผมในส่วนของเรื่องการจ่ายไฟก็ครึ่งๆนะฮะ อย่างที่บอกไปนะครับ เผื่อหลายๆคนนะครับ เข้าใจว่ามันจ่ายไฟทั้ง แปด พอร์ต ไม่ใช่นะครับ สิบหก พอร์ต จ่ายแค่ แปด นะครับ ส่วนตัว แปด จ่ายแค่ สี่เท่านั้นนะครับผม
สี่ครับผม
โอเคครับผม
ครับ เอาละครับ แล้วสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจหรือว่าจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับ สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ ไลน์ at Cape Network ครับ หรือ Facebook
แฟนเพจนะครับ Cape Network พิมพ์ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะใส่
หรือ
ลิงก์หรือว่าช่องทางการติดต่อเนี่ยไว้ให้ด้านล่างคลิปอีกทีนะครับผม
หรือโทร ศูนย์ แปด สี่ ห้า ห้า แปด หก แปด ครับ สำหรับท่านใดนะครับชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็หรือกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดการติดตามคลิปต่อไปครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องให้เราด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจกับเรานะครับสำหรับวันนี้ผม นิว
ผมเกมจาก Cape Network สวัสดีครับ
จาก Cape Network สวัสดีครับ